สวัสดีครับ พบกับคนค้นดวง คราวนี้มาถึงธาตุดินนะครับธาตุดินก็คือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งและสองนะครับ ผมจะพูดถึงธาตุดินอ่อนก่อนเลยนะครับธาตุดินอ่อนคือคนที่เกิดปีพศที่ลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะครับ การแต่งกายนะครับ สีเหลืองอ่อนจะเสริมความมั่นใจนะครับเสริมบุคลิกภาพเสริมบารมีสุขภาพที่ดีนะครับ สีส้มก็คือจะโชคดีมีผู้สนับสนุนให้การช่วยเหลือ สีเขียวห้ามใช้เด็ดขาดนะครับจะโชคร้ายนะครับ ส่วนเครื่องประดับนะครับของคนธาตุดินก็คือให้ใส่สีเหลืองนะครับเครื่องประดับ คนที่เกิดธาตุดินภาชนะนะครับก็คือคนที่เกิดพศที่ลงท้ายด้วยเลขสองการแต่งกายนะครับก็คือสีเหลืองเข้ม จะเสริมความมั่นใจเสริมบารมีสุขภาพดีครับ สีแดงสีชมพูจะโชคดีครับมีผู้สนับสนุนให้การช่วยเหลือ สีเขียวเหมือนเดิมนะครับสีเขียวธาตุไม้ทำลายดินห้ามใช้เด็ดขาดครับ โชคดีมีเงินใช้ปลอดโรคปลอดภัยครับ